สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นฟาร์มอัปปีจังไรของผู้หญิงคนนี้หรือยังครับ นะครับ หลักฐานนะครับ มีสู้เขาไม่ได้นะครับ อียานตะไลนะครับ หรืออียานบานไทยนะครับ ออกไปด่าลูกปะก้อยนะ ไปท้าสาบุงท้าสาบานนะครับ ถ้าไม่เป็นจริงขอลูกปะก้อยถูกข่มขืน นี่ครับคือสิ่งที่อัปปีจังไรที่สุดที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลของเรา มึงก็มีลูกสาวนะ อียานตลาดไทย มึงจะพูดจะจาอะไร มึงกลัวเวรกรรมไปตกที่ลูกมึงนะครับ กูฝากให้มึงคิด แต่คนอย่างมึงคงคิดไม่ได้หรอก เพราะไม่มีสมอง ทุกวันนี้แค้นครับ โกรธปะก้อยอย่างจัดดิ้นครับ ยาหลุดจนขาดสติคุมตัวเองไม่อยู่ แดกยาเยอะๆ กินยาเยอะๆ กินยาประสาทเยอะๆ ไม่งั้นก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ด่วน นะ ควรพบแพทย์นะ รู้ไหมว่าสมองสติเนี่ย ไม่ปกติ เที่ยวไปด่าลูกคนนู้นลูกคนนี้มึงก็มีลูกระวังนะครับ มันจะไปเกิดกับลูกของมึง นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ มึงยังไม่มีอะไรสู้สู้ยายก้อยได้เลย กูจะบอกไปให้ ข้อมือข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ที่ยายก้อยหมด นะ ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ที่ยายก้อยหมด มึงจะทำอะไรเนี่ย นะครับ มึงจะทำอะไร มึงจะพูดอะไรเนี่ย ไม่มีใครเชื่อถืออะไรมึงหรอก เพราะมันไม่มีน้ำหนัก เข้าใจปะ มึงไม่สมควรที่จะไปด่าลูกเขา ขอประนามนะครับ นี่ผมขอประนามผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่อยู่ฝรั่งเศสครับนะ อียานตลาดไทยนะครับ ที่ออกมาว่าเขา ผมถามว่ายายก้อยเขาไปทำอะไรให้มึง มึง มึงคือมึงตอนเนี้ยมึงไม่เหลือใครแล้วนะ ไม่มีใครเอาแล้วจนมึงขาดสติต้องไปด่าพ่อด่าแม่ด่าลูกเขา ไปด่าผัวเขา นี่คือสันดาน นี่คือกมลสันดานของมัน <coughs> นะครับ นี่คือกมลสันดานของมัน เพราะฉะนั้นนะสิครับนะเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้สิครับ อียานตลาดไทยไม่เหลือใครและไม่มีใครคบ ไม่มีใครคบครับ สมควรไหมครับ นะครับ คนประเภทนี้สมควรที่ต้องอยู่คนเดียว นะครับ ไม่สมควรที่จะมีสังคม คนประเภทนี้นะครับ คลิปนี้ครับมันได้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล อีกหน่อยเพื่อนก็เลิกคบ ถ้าเพื่อนได้เข้ามาดูคลิปนี้ ญาติพี่น้องก็เลิกคบ คุณทำไมต้องหยาบคายขนาดนี้ หน้าตาก็แสนชั่วยังทำตัวระยำอีก เข้าใจไหมครับ นะ อืม นะครับ นะ ผมเห็นแล้วผมก็ เห็นแล้วไม่รู้สงสารสมเพชดีนะผู้หญิงคนนี้ นะครับ ไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชดีนะครับ แต่ผมดูแล้วอาการเหมือนจะอาการป่วยนะครับไปรักษาซะ ไปหาหมอซะนะอียานตลาดไทย นะครับหรือบักยานตลาดไทย นะ ในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับว่านิทาน มันเป็นเพียงแค่นิทาน มันเป็นเพียงแค่อาชญานิยายนอกโลกซึ่งไม่มีอยู่จริง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เหมาะ นะครับตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับถึงขั้น ถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับนะ ถึงจุดต่ำสุดของชีวิตผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับด่าสู้เขาไม่ได้ ก็ไปอเดียด่าลูกเขาไปแช่งลูกเขา นะครับแล้วถ้าลูกมึงถูกข่มขืนบ้างมึงจะรู้สึกยังไง นะครับใจเขาใจเรานะ นะครับ นะอีสำเพ็ง ใจเขาใจเรา นะครับจะพูดจะจาอะไรเนี่ยเวรกรรมมันมีจริงนะ ลูกมึงก็มี นี่นะครับไม่เอะใจครับถึงโดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองผมไม่เอะใจเลย นะครับผมไม่เอะใจครับทำไมต้องโดนข้อหานี้ครับเพราะตัวเองเวลาหลุด เวลาคุมตัวเองไม่อยู่ก็จะไปด่าไปทั่ว นะครับด่าไปหมด ด่าไปไม่เว้นอะไรด่าไป นะครับด่าไปเลอะเทอะไปเรื่อยนี่อะไรสิครับคือสิ่งที่ที่มันโดนหนึ่งหนึ่งสองอยู่ตอนนี้ หนึ่งหนึ่งสอง สองสองสี่สอง แล้วตัวเองก็กลับประเทศไม่ได้นะโดนเนรเทศออกไปเนี่ยต้องไปอยู่ต่างแดนลี้ภัยไปอยู่ต่างแดน อยู่ห้องจำซ้อ อยู่ห้อง เหมือนห้องสลัมเหมือนห้องล้างหนูอ่ะ ไม่มีใครคบ นะทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะบารมีแอบอ้างนะครับแอบอ้างสุดหล่อนะครับนะ แอบอ้างเขาไปเรื่อย นะครับ นะแอบอ้างเขาไปเรื่อยไม่มีอะไรที่จะ ใครคบแล้วอะพูดง่ายๆคือมันมันมันคือ มึงมึงทำอย่างนี้กับป้าก้อยได้นี่มึงก็สุดยอดคนแล้วนะกูบอกไว้ให้นะ มึงทำอย่างนี้กับป้าก้อยได้ก็สุดยอดคนนะนะ อืมป้าก้อยก็ดีมึงขนาดไหนมึงยังไป ด่าเขาด่าครอบครัวเขาโดยที่ ที่มึงไม่สมควรที่ต้องไปด่าแต่มึงก็เลือกที่จะด่า อืมกูก็งงใจกับมึงนะ ฝากถึงด้วยนะครับนะอียานตลาดไทยนะครับยานไหนไม่รู้นะ เออ ไม่ได้เอ่ยชื่อถ้าอยากจะรับก็รับไป ก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับมันไม่สมควร เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงครับกับการการที่ออกมาด่าลูกคนอื่น นี่ครับขอประนามผู้หญิงคนนี้มันระยำตำบอลมันเชี่ยที่สุด นะครับ นะเชี่ยที่สุดนะ อีกไม่นานครับช่องก็ปิวแล้วนะอีกไม่นานครับ นะ ขอประนามผู้หญิงคนนี้ครับขอประนามขอ นะสาปแช่งผู้หญิงคนนี้นะครับ ถึงพฤติกรรมและวีรกรรมนะครับอันแสนเลวระยำที่สุดนะ นะครับด่าสู้เขาไม่ได้หลักฐานไม่มีไม่มีใครช่วย ทำไมไม่มีใครมาปกป้องเลยทำไมไม่มีใครมาช่วยหลันเลยทำไมไม่มีใครมาช่วยยานเลย นะครับนะทำไมไม่มีใครมาช่วยเลยมาช่วยหน่อยสงสารเหลือเกินตอนนี้โดนลุมยังหนักใครก็ได้มาช่วยหน่อยเร็ว มาช่วยหน่อยเร็วแต่ตอนนี้ใครก็ได้มาช่วยหน่อยเร็วไม่มีใครช่วยเลย มึงดูดิเพื่อนแท้มึงมีปะ ขนาดอีเจ้าแม่ยังไม่ช่วยมึงเลย ขนาดอีเจ้าแม่ยังไม่ช่วยมึงเลย นะครับหลังจากนี้เจ้าแม่คงไม่กล้าไปทักอะไรไปหามึงหรอกทักไปหามึงมึงก็เอาแคปเอามาลงจนเขารู้เลยว่า เจ้าแม่นี่คือคนส่งข่าวให้กับมึงเล่น ทุกเรื่องทุกราวนะครับ เรื่องภายในครอบครัวต่างๆข้อมูลนะผมทราบมานานแล้วนะครับว่าเจ้าแม่เนี่ยเป็นคนส่งให้เล่น อืมนะครับนะตอนนี้ไม่มีใครเอาแล้ว ขนาดเจ้าแม่ยังไม่เอามึงเลยใครก็จะไปเอามึง ใช่ป่ะ เออ นะครับขนาดเจ้าแม่ยังไม่เอามึงเลยใครจะไปเอามึงก็ฝากให้มึงคิดพิจารณาด้วย ไม่มีใครคบ นะเพราะอะไรครับเพราะพฤติกรรมชั่วๆระยำตำบอลแบบนี้ ไม่มีใครเอา แม้กระทั่งผัวผัวมันผัวมันยังเดินมาด่ากำลังไลฟ์สดอยู่เห็นไหมล่ะผัวมันเดินมาด่ากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ มันสมควรไหมนะกูถามเลยว่ามันสมควรหรือเปล่า วีรกรรมที่มึงทำมันสมควรหรือเปล่า นะ คนอย่างมึงขอประณามนะครับขอไม่ให้มีที่ในสังคมครับ นะครับ ขอไม่ให้มีที่ในสังคม มึงดูดีมีหมาตัวไหนออกมาปกป้องมึงบ้าง ฮะอียามตลาดไทย มีใครรักมึงบ้าง ไม่มีใครรักมึงเพราะมึงทำนิสัยระยำตำบอลแบบนี้ไง เลยไม่มีใครเอามึง ถูกถีบหัวส่งออก ออกจากทีมงานหมด ทีมงานแต่ละคนแต่ละคนออกมาจากมึงหมด เพราะไม่มีใครส่งข้อมูลให้มึงเล่นและมึงไม่มีข้อมูลหาเหวอะไรเลย มานั่งมโนนั่งบ้าน้ำลายหน้าปอบๆนะ ฝากให้มึงคิด นิทานคอนเทนต์ นะครับ